วิธีเพิ่มเพื่อนใน Line แบบง่ายๆทำยังไงมาดูกัน สวัสดีครับ ก็สำหรับวิธีการเพิ่มเพื่อนใน Line นะครับ จริงๆ แล้วมีหลายวิธีเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ4วิธีในการเพิ่มเพื่อนใน Line ที่เรามักจะพบเห็นกันเป็นประจำเนาะสำหรับวิธีการกดเข้าไปเพิ่มเพื่อนนะครับ วิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 จะเหมือนกันก็คือ การเพิ่มเพื่อนโดยใช้ ID Line และวิธีที่ 2 จะเป็นการเพิ่มเพื่อนโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ก็กดตามนี้เลย ขั้นแรกนะครับให้เรากดไปที่ Line จากนั้นนะครับให้เรามากดเมนูหน้าหลักตรงนี้เลย และเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีรูปไอคอนนะครับเป็นรูปคนกับเครื่องหมายบวก ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มเพื่อนใน Line นะครับ เราสามารถกดเข้าไปจากตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับให้เรามากดค้นหาตรงนี้เลย โอเค ในหน้าของการค้นหาก็จะมีให้เราใส่ ID Line กับหมายเลขโทรศัพท์ เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้เลย ในกรณีที่เพื่อนส่ง ID Line มาให้เรา เราก็จะนำ ID Line นะครับมากรอกในช่อง ID Line ตรงนี้ ก็สามารถกรอกได้หมดเลยทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะครับ แต่ต้องพิมพ์และเว้นวรรคให้ถูกต้องตาม ID Line ที่เพื่อนส่งมา เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มแว่นขยายตรงนี้เลย จากนั้นนะครับก็จะมี Line เพื่อนเด้งขึ้นมาในลักษณะนี้ เราก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลย โอเคครับ สรุปอีกทีวิธีนี้จะเป็นการแอดเพื่อนโดยใช้ ID Line ของเพื่อนในการเพิ่มเป็นเพื่อนกันใน Line นะครับ วิธีที่ 2 จะเป็นการเพิ่มโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ก็มากดปุ่มเมนู หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้เลย จากนั้นให้เลือกประเทศก่อนนะครับว่าเพื่อนของเรานะครับอยู่ประเทศอะไรก็เลือกจากตรงนี้ได้เลย ของประเทศไทยก็จะเป็นบวก66เนาะก็เลือกตามนี้จากนั้นไปป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือ 9 หลักนะครับ โดยที่เราจะไม่ใส่เลข 0 สมมติว่าเป็น 0812345678 เราก็จะใส่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เนาะก็ไม่ใส่เลข 0 ประมาณนี้ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มค้นหาตรงนี้เลย โอเค ก็จะขึ้น Line ของเพื่อนแสดงผลตรงนี้ เราก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนเพื่อเป็นเพื่อนกันใน Line ได้นะครับ ก็วิธีการเพิ่มเพื่อนโดยแอดเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะครับจะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ คือถ้าเพื่อนของเรานะครับปิดกั้นไม่ให้คนอื่นเพิ่มเพื่อน โดยใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ วิธีนี้จะทำไม่ได้ แต่ถ้าโดยทั่วไปก็สามารถแอดได้ตามปกตินั่นแหละครับ ลองกดเพิ่มโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ดูก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องขอ ID Line เนาะ ก็ในส่วนหน้านี้จะเป็นวิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 3 คือการเพิ่มเพื่อนผ่าน QR code นะครับ ในหน้านี้ให้เรากด back กลับนะครับ เมื่อเรากด back มาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เมนู QR code ตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนของเรานะครับแสดง QR code ของเพื่อนนะครับ และเราก็นำกล้องมือถือเราเนี่ยแหละครับไปสแกน QR code ของเพื่อน เพื่อที่จะเป็นเพื่อนกันใน Line นะครับ ก็ตามนี้เลย จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าโปรไฟล์ Line ของเพื่อนนะครับ ให้เรามากดเพิ่มเพื่อนตรงนี้เพื่อที่จะเป็นเพื่อนกันใน Line นะครับ โอเค ก็วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ 3 ในส่วนของวิธีที่ 4 จะเป็นการเพิ่มเพื่อนโดยผ่านลิงก์นะครับ โดยการที่เขาอาจจะส่งลิงก์ Line มาให้เราเพิ่มเพื่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ Line กลุ่มลิงก์ Line เพื่อนลิงก์ Line Official Account ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ในการเพิ่มเพื่อนใน Line เราก็สามารถกดตามลิงก์ได้เลย จากนั้นเมื่อเรากดตามลิงก์เสร็จแล้วจะมีหน้า Line เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดเปิด Line โอเคครับ เมื่อเรากดเปิด Line เสร็จแล้วก็จะเด้งมาหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนที่เราต้องการแอด Line ในลักษณะนี้ เราสามารถเพิ่มกันเป็นเพื่อนโดยการกดไปที่เพิ่มเป็นเพื่อนตรงนี้ได้นะครับ โอเค ก็เหมือนที่บอกเนาะว่าวิธีการเพิ่มเพื่อนใน Line นะครับจะมีอยู่หลายวิธีเลย ก็อยู่ที่เงื่อนไขและความสะดวกของแต่ละคนนะครับ หลักๆแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้ 4 วิธีนี้ก็ง่ายและสะดวกดีนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ